สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ทางช่อง
นิสสันนาวาร่าปี 2011 นะคะ เป็นรถกระบะมือ 2 เกียร์ธรรมดาค่ะ ราคาคันนี้ 139,000 บาทนะคะทุกท่าน เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี ดีเซล วีเอ็นเทอโบ 6 สปีด เครื่องยนต์แน่นๆ หนึบๆ นะคะ ขับขี่สบายค่ะ ราคาประหยัดด้วยนะคะ เพียง 139,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะคะ สีสันเดิมๆ บางๆ สภาพสวย เอกสารมีครบค่ะ แคปเปิดได้นะคะ เครื่องยนต์ประหยัดทุกท่าน 2,500 ซีซี ดีเซลนะคะ 139,000 บาท ราคานี้เป็นราคาเงินสดค่ะ สำหรับท่านใดถูกใจหรือสนใจนะคะ ท่านติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ นัดเวลาล่วงหน้านะคะ นัดวันเวลากันก่อนค่ะ ก่อนออกเดินทางไปดูตัวจริงนะคะ ไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านนะคะ เป็นการประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดเลยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ